นะครับ มาดูต่อหัวเสือนะครับ หลังใหญ่ครับ หลังใหญ่ครับ จะปีนยังไงเนี่ย เหยียบนี่ เชาะนู่น ไม่รู้มีตัวหรือเปล่า ต้องไปลุ้นนะครับ ใหญ่อยู่นะครับ สงสัยต้องแกะตรงนี้แหละ จะไปดูข้างนอก นี่นะครับ รูเข้ารูออกนะครับ นู่นครับหลัง แจ่มเลยครับ ใหญ่อยู่นะครับ แม่เสียดายกล้องซูมไม่ชัด ตัวเข้าตัวออกตลอดเวลาเลยครับ ครับเดี๋ยวเตรียมตัว เอาเลย เดี๋ยวจะร้อนชิบ นี่ตอนนี้ก็ประมาณ 2:30 เดี๋ยวจะร้อนชิบครับ หลังอยู่นั่นนะครับ หลัง นะครับ ไปครับเตรียมตัว สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เจอกันอีกแล้วกับพรานโทนนะครับ วันนี้ก็วันที่ 20 ก็มาดูต่อหัวเสือครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะครับ หลังมุดมานะครับ หลังใหญ่ครับ หลังใหญ่ครับ นี่ครับ ปัญหาตั้งกล้องตรงไหนเนี่ย ต้องตั้งด้านล่างนี่นะครับ อาจจะทวนแสงนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่ากิ่งมันก็จะขยับขยับหน่อย เดี๋ยวปีนขึ้นกิ่งนี้ครับ ตัวเต็มเลยนะครับ เสียงดังสะท้านเลย ไปครับ เดี๋ยวเรามาใส่ชุดกัน
เลยบ้าง
ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆ ชัดไหมเอ่ย ไม่ชัดจะเปลี่ยนที่ให้ครับ ครับตอนนี้ก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับโดนไปทีนึงครับถุงมือรั่ว <laughs> นี่ครับโดนหัวนิ้วโป้งไปทีนึงถุงมือรั่ว น้ำล้วนๆเลยนะครับ นี่ครับเราก็มาสรุปผลงานนะครับ ก็ตัวอ่อนก็จะได้สักประมาณโลนึงได้มั้ง แผ่นนี้เต็มเลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับแผ่นนี้เต็มเลย แน่นเปี้ย แผ่นนี้ถอดหน่อยครับ มี3ชั้นมี4ชั้นแต่ว่าอีก2ชั้นมันถอดหมด ก็จะเหลือแผ่นกลางอยู่2ชั้นครับ ตัวใหญ่นะครับเนี่ย เหมือนตอลุ่มเลยอะ ก็วันนี้ก็พายเรือมานะครับมาจากฟากนู้น อ้อมมาหนึ่งคุ้งน้ำ ก็ลางออนสวยๆนะครับ มากันอีกแล้วนะครับวันนี้ วันนี้มีไม้อยู่ทางนู้นครับ เป็นรังที่2ครับ เมื่อวานมาเอาไปรังนึงแล้ววันนี้อีกรังหนึ่งไม่รู้จะทันฝนหรือเปล่าครับดูท้องฟ้านะครับ อากาศก็ร้อนครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงฟ้า เดี๋ยวพายเรือเข้าไปอีก2คุ้งน้ำเหมือนกันครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ สวัสดีครับเจอกับพรานโทนอีกแล้ววันนี้วันที่21มิถุนา เดี๋ยวเราจะไปเอาต่อกันนะครับวันนี้เป็นรังที่2ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวดีหรือเปล่าตัวเยอะหรือเปล่า แต่ต่อเยอะนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่องใช่ไหมนะ นี่คือบินลงอยู่นะ
ช่องครับ ช่องนู้นช่องนู้น บินเข้าบินออกอยู่นะครับ ไปต้องไปดูใกล้ๆครับ
ดู
<laughs> ดงเล็บเยี่ยวชัดๆเลยนะครับนี่ ไม่รู้จะกอให้รูปแบบไหน ทางเดินเอานะครับ
พอมุดได้อะ
มีสนามรถแข่งด้วยเลยแถวเนี้ย นี่ครับมันบินเข้าบินออกพุ่มนี้ อยู่ช่องนี้ครับ นี่ครับอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยว ขอเวลาทางสักหน่อยครับ มาแล้วครับ อู้ใหญ่ครับ หมาครับ อู้ ขึ้นยังไงเนี่ย เล็บเยี่ยวหนาม ต้องปีนขึ้นนะครับงานนี้
ก็บอกยืนมือตีถึงอะ
ไม่ถึง
ฮะ
เอื้อมไม่ถึง <laughs> พอเตี้ยอยู่นะครับแต่ว่ามันเอื้อมไม่ถึงนะครับ อู้ใหญ่มาก ต้องอุ้มลงมาโชว์แล้วมั้งเนี่ย <laughs> ใหญ่มากครับใหญ่มาก โอ้ย เท่าองค์มังกรเลยนะครับ ขึ้นยังไงถึงเนี่ย ขึ้นนี่เหยียบนี่ ทางนี่เหยียบนี่ ขึ้นไปยืนตรงนั้นได้เปล่า โอ้ย มันก็ต้องทางเจาะช่องไว้นู่นแหละ บอกไม่ถูกเลยเนี่ย
ยืนบนเครือนาบเลยนะ
เล็บเยี่ยวตรงนั้นนะ
ยืนบนเครือนาบนะ
ก็ต้องอย่างนั้นเนี่ย ต้อง
มีดฟันไม้สักต้นนะ ฟันไม้สักต้นพาด บนเครือหนามนั่นไปเลย ได้นะถ้าพูดถึงอะ
สองท่อนเลย พาดตรงนี้ไปนี่
ก็ไม่รู้เนี่ยพาดจากนี่ไปเสียบเข้าไปข้างบนนู่นแหละ
พาดนี่ไปนี่ วางแผนให้ดีครับ ต่อมันหลังใหญ่มากครับ หรือว่าเข้าทางนู้นจะง่ายฟ้าโอ้โหแน่น
อู้ทางนู้นแน่น เนี่ยไม่งั้นต้องตัดไม้พาดนี่แหละ อย่างน้อยมีไม้กดหนามมันก็ยังยุบลงไง
ใช่ใช่ ไปครับเดี๋ยวลองดู ไปครับเตรียมชุด กิ่งไม่สดหรอกมั้งเนี่ย
นะ
กิ่งแห้งว่าน้ำเนี่ย
น่าจะสด
มีสดมั่งไม่สดมั่งงั้นแหละ
แต่หนามไอ้พวกนี้มันไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะหักง่าย มันเกาะกันอยู่
โอ้ใหญ่จัด นะครับเป้าหมายอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวขอแทงน้ำก่อน ดูนะครับ กว่าจะได้ภาพนะครับ โอ้ ยอดครับ ขอขึ้นไปบนนู้นก่อน โอ้ ต่อหัวเสือ โอ้ขาว น่ากิน โอ้ย ผัดเผ็ดนะ ลาบนะ ยำต่อหัวเสือนะ สุดยอด สุดยอดครับสุดยอด